พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
นะครับ
กราบสวัสดีครับวันนี้นักล่าสมบัติ พามาเบิงรถดัดแปลง จากคุณพ่อนะครับ คุณผู้ช่วย คืบหน้าฮอดไสแล้วมาเบิ่งกันครับ อธิบายเลยประเทศนี้ฮอดจังไดแล้วเนาะสั่ง ได้สั่ง
เริ่มตั้ง ที่ก่อน
มาทางนานครับมาหัวนี่ นี่ตัวที่ว่ามือนั่นยังว่าท่านได้สำเร็จ
มื้อนี้เอาขั้นโยกมาใส่แล้ว
มาใกล้ๆกับมันมี
ขั้นโยก อันนี้ก็เรียกป้องอ้อย วัสดุจากเศษจากเหตุการณ์เหตุงาน ปกติเขาก็เอาขั้นทรงอีหลีแหละ เฮามีอันเหล็ก ขออ้อยเขามาเฮ็ด ทรงได้ ชุดพวงมาลัยนี่มันก็สิ
คนส่ง นี่ครับพวงมาลัยมันอันนี้ก็หมุนได้นี่
โยก ปรับโยก ไปมาได้แล้ว คือ
นี่ระบบกลไก
ชุดขั้นล้อนานี่แล้วนี่ ชุดขั้นล้อนา แล้วเรียบร้อยแล้ว ชุดพวงมาลัยชุดขั้นแล้วเรียบร้อย บาทนี้เหลืออยู่
ระบบเกียร์อยู่ไส
ระบบเกียร์ กันนี่
โอ้นั่นโยก
นี่เกียร์
นี่
นี่เกียร์ที่ใส่โซ่มอเตอร์ไซค์ใส่โซ่มอเตอร์ไซค์ใส่
โอ้ไม่กว่า
จึ๊ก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 เกียร์ หนึ่งสองสาม
อันนี้ เป็นยังก็ต้องเห็นมันต่ำครับนี่เพื่อ
คันว่าต่ำมันก็สิผุดมันก็ต้กลงใส่ขาคนคนที่นั่งนี่เด้
โอ อ๋อครับผม
คันคนขึ้นไปนั่งเบื้องแล้วนี่คันสมมติว่ามันไปมันสิไปต่ำปวดดัดตัวนี้ขึ้นมาอีก อันนี้ ไม่ได้เร็ว
อันนี้เป็นหยังเนาะเนี่ยนี่ไว้ท่านแล้ว
อันนี้นี่เป็น ตัวนี้เสียด สำหรับ
เดี่ยว
ซอยเลี้ยว
อ๋อ
สำหรับซอยเลี้ยว สำหรับซอยเลี้ยว
อ๋อมันมีสองทางมั้ง
ฟังซ้ายฟังขวาใส่ตัวเดียวนี่แหละ
โอ้
มาทางนี้ก็เลี้ยวทางขวา ไปทางนี้ก็เลี้ยวทางซ้าย
โอ้ไม่กว่า
ไปทางซ้าย
เขียวอีหลี
บัดนี้
อันนี้ นี่ยังนี่
ระบบ คาด
อ๋อนี่เนาะขาด
ก้อนที่เขาเกียร์
มาเบิ่งมาเบิ่ง ต้องหมุนเลยขาดตั้งไหน
ก้อนที่เขาเกียร์ นี่คาดก้อนที่เขาเกียร์คือ
มาไทยใกล้ๆมาไทยใกล้
ต้องใส่เกลียวดึงตัวนี้ไว้ดึงตัวนี้ขึ้นไว้
นี่ระบบ นี่เกี่ยว
ดึงตัวนี้ขึ้นไว้แต่ว่า มันจะเป็นตัวลูกเตะสายพานลูกเตะสายพานสายพานเตะหลังเตะหลังสายพาน เตะหลังสายพานเพื่อเสียสายพานตึง เราก็ย่ามเขาที่เขาเกียร์เขาก็ต้องเหยียบคลัตช์ซะก่อน
นี่ขาดอยู่นี่นี่มันจะไหลมันหมุนตุ๊ดๆๆมันบ่
ตึกลงไป พอจะตึกลงไปบักนี่ สายพานละพอจะสายพานละเครื่องก็สิว่าง แล้วมันก็สิแตะลงไปพร้อมกับเบรกอยู่ เบรกอยู่เลยเนี่ยอยู่แล้วจังเขาเกียร์ ทางพุ่น
โอเกียร์
ก็
โอ้
แล้วพอถ้ามันเข้าเกียร์แล้วเขาก็ถอนคลัตช์ขึ้นมา มันก็หมุนไปเรื่อยแบบนี้มันก็ทำงาน
อ๋อมองนี่ต้องเป็นแบบกระดอมากเลยครับ
หาเหยียบหาเหยียบบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
อ๋อว่าท่านแล้วว่าท่านแล้ว
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว เหลือเท่านี้ กับเสียวเครื่องมาใส่แล้วกับเสียโค้งหน้าขึ้นไว้จะใส่ผานหน้า กับ
ใช้ได้พร้อม
ชุดผานหลัง แต่ว่าการที่ เดินได้เคลื่อนตัวได้อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าน่าจะแล้ว
นาสีแล้ว
มือนี้สีท่าสี
มื้อนี้สิทาสีสีเฮ็ดชุด
โอ้เก็บตกเก็บตกว่าต่อไป
ชุดนี่ซะก่อนชุด ซอยเลี้ยว ชุดซอยเลี้ยว กับชุดเขากับชุดเกียร์ ก็สิแล้วมื้อนี้
แต่ว่ารอนี่มีไว้
ล้อนี่
มีไว้แล้วไปมีไปรอ
ล้อนี่มีแล้ว
มีแล้วแต่ว่ารอหน้ามีแล้วของ
ล้อหน้ามีแล้วก็สิเอาของเก่า ก็ส่วน อุปกรณ์ก็
อุปกรณ์ที่ใส่
เพราะว่าเคยเป็นสร้างตะเกาแต่มีไฟเบอร์เก่า
เบอร์เก่า
แล้วก็สว่านตะเกาเก่าตะรุ่นพ่อรุ่นแม่เวลาเนี่ยสว่านตัวนี้
มาเฮ็ด
แล้วมันบ่มีแท่น
โอ้
ก็เลยใส่ตัวนี้มาเฮ็ด แท่นสว่านแท่น มันสิเจาะได้เขาดีกว่าเฮากด คันเฮากดแบบ นี้
มันบ่ตรงซะไปมันสิเบี้ยวใส่เบี้ยว
บ่มันบ่แข็งนะคนสิมากดบ่แข็งบ่ ต้องใส่แบบนี้ ใส่ตัวนี้ ยามเฮากดเพราะว่าเฮาได้เจาะ เหล็กหลายแนวที่สิมาประกอบเฮ็ด อาศัยพวก หมู่นี้ล่ะมาเฮ็ด สำหรับมื้อนี้ก็ การแนะนำก็สิมีส่ำนี้
ครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรือ EP ต่อไปสิเป็นแบบใดก็ฝากติดตามนะครับนักล่าสมบัติเมืองมหานะครับกับคุณพ่อ นักช่างประดิษฐ์รถไถนาเดินตามแบบ เอิ้นว่าหยังครับ
แบบนั้นครับ
แบบนั้นครับเนาะ
นั่นครับ
โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ